มินตาจีเสิร์ฟ พลิกเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ มินตาจีเกี่ยวได้ครับ โอ้โหเสียงเฮฮากันลั่นสนามครับ มินตาจีเปิดเข่าซ้ายครับ ยังข้ามได้ครับ เดี่ยวสแกงาม ตีเกี่ยวอีกแล้วครับโกะชงสวย โอ้โหดูกองเชียร์ครับ มินตาจีเสิร์ฟครับ2-9เอาแล้วครับ มินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ตวิทย์ยังเปิดได้ครับ แต่หยอดโอ้โห ถ้าเตะมายาวๆนี้มีสิทธิ์ติดเกี่ยวครับวิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟหยอดครับโกะเปิดหลังเท้าไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง ห่าง ยังเตะได้ครับ มินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ต
มินตาจีเสิร์ฟพลิกเน็ต
โอ้โหลงสวยงามครับ โอ้โหได้แต้มแต่ละครั้งนี้ เสียงเฮกันลั่นสนามครับ พลิกเน็ตอีกแล้ว ครับ โอ้โห พลิกเน็ตอีกแล้วครับยังเปิดได้ครับ ติดเกี่ยว เมตาจีเปิดได้สวยครับ ชงห่างครับ ปักกระบอกเกี่ยว มีเกี่ยวเหมือนกันครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟ12-7โกโดดเปิดได้ครับ โอ้ยมินตาจีล้มครับ โอ้ลูกนี้เจ้าโกชงฉีกเกินครับมินตาจีเสิร์ฟ8-13วิทย์เปิดได้สวยครับ ชงห่าง แต่ยอดมินตาจีเปิด ซันดักติดเกี่ยวครับ ล้นครับมินตาจีหยอด
ล้นครับมินตาจีหยอด
ลูกลงครับ หยอดครับปักทบเปิดหลังเท้าเดี๋ยวสแกงามลากเอง ติดเกี่ยวโดนตัวครับเสียครับ เฮ้ย โดนตัวครับลูกนี้โดนตัวเห็นครับ ลูกนี้โดนตัวครับ วิทย์ปืนใหญ่เสิร์ฟครับลูกเดียวเกม ไม่ข้ามครับ มิตาจีเดินมายั่วแล้วครับ โอ้ถูกใจกันใหญ่แล้วครับ เอามิตาจีชี้ใส่แล้วครับของขึ้นแล้วครับ มินตาจีเหมือนคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ เหมือนมินตาจีจะค้านว่าวิทย์ปืนใหญ่ไม่ยอมรับคำตัดสินของกรรมการครับ ต้องคุมอารมณ์ให้อยู่ครับ 14-9 วิทย์ปืนใหญ่จี้มินตาจีหรือเปล่าจี้เลยครับ จบเกมครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ โอ้โหมินตาจีไม่รับคำขอโทษเลยครับ ผมขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ